เราสู้ตาย เพื่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
และลูกหลานของเรา
และลูกหลานของเรา
คิดถึงก็ดูในหนังสือพิมพ์ให้ดูในโทรทัศน์นะ ให้ใจนายกด้วยเวลาเขาว่าเราอะนะ เขาว่าเราอยู่ไหน
ช่วยด่าให้ท่านจ้าดิฉันจะช่วยด่าให้ท่าน
เพื่อพวกเราอีกต่อไปนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องทำให้มันเกิดความยั่งยืนให้ได้นะ เรากำลังแก้ปัญหาเรื่องภาคการเกษตรแก้ปัญหาเรื่องความยากจนหนี้ครัวเรือนต่างๆเยอะแยะหมดอ่ะ เพราะเอิญว่าวันนี้สถานการณ์โควิดมันเข้ามาแทรกไงใช่ไหมงบประมาณต่างๆมันถูกดึงไปตรงโน้นเยอะเหมือนกันแต่คิดว่าในปี565มันจะเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะสถานการณ์เศรษฐกิจรอบโลกนะสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ต้องระมัดระวังตัวเองจากโควิดให้ได้ด้วยการฉีดวัคซีนด้วยการเว้นระยะห่างใส่หน้ากากหน้ากากใส่ให้ถึงจมูกนะ อย่าถอดนะถอดได้ตอนกินข้าว เว้นระยะห่าง นะวันนี้ห่างสามีหน่อยก็ได้นะ เพราะสามีไปไหนมาไหนมากลับบ้าน ล้างหน้าอาบน้ำ นะจ๊ะคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ ฝาก ไว้ถึงไปยังชาวอีสานทุกจังหวัดด้วยแล้วกันเนาะ เผื่อแผ่แบ่งปันเขาเรียกจิตอาสาจิตสาธารณะนึกถึงคนอื่นแล้วเราก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะจ๊ะ คุณป้าคุ้มครองนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ นายกสู้ๆ อุดรสู้ๆ อุดรสู้ๆไปกับนายก สู้ไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อย่าทิ้งนายกไว้ข้างหลังก็แล้วกัน
สู้สู้ค่ะ
อีกรอบนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม
คนอุดรรักลุงตู่สู้สู้สู้
แล้วก็มาจากมหาสารคามด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วคนสารคามเป็นไงคะ
คนสารคามก็รักลุงตู่ค่ะ
ให้กำลังใจวันนี้มาเยอะ
มาเยอะค่ะ
2,000 รถ
ตั้งใจมาเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมถึงตั้งใจมา
ก็รักลุงตู่อยากให้มาให้กำลังใจลุงตู่ค่ะ รู้ว่าลุงตู่มาก็เลยมาค่ะ ค่ะอยากให้ลุงตู่บริหารประเทศต่อไปค่ะ
อย่าทิ้งนายกไว้ข้างหลังก็แล้วกัน สู้ตาย เพื่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
ศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
และลูกหลานของเรา
และลูกหลานของเรา
แต่ต่อนะต่อได้ตอนกินข้าว ไม่ได้ห่าง นะวันนี้ห่างสามีหน่อยก็ได้ เพราะสามีไปไหนมาไหนมากลับบ้าน ล้างหน้าอาบน้ำ นะจ๊ะคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ถึงไปยังชาวอีสานทุกจังหวัดด้วยแล้วกันเนาะ เผื่อแผ่แบ่งปันเขาเรียกจิตอาสาจิตสาธารณะนึกถึงคนอื่นแล้วเราก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะจ๊ะ คุณป้าคุ้มครองนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ นายกสู้ๆ อุดรสู้ๆ อุดรสู้ๆไปกับนายก สู้ไปด้วยกัน
ครับมองกล้องนะครับ1 2 3
อันนี้จากชาวขอนแก่นนะคะ